คนจากทางลาวนะครับ
ยับกล้องไปเลยนะ
กาเอฟซีกับเอฟซีทั้งหลายกับตั้งที่ฐานความกันนะครับเด้อไปอีกเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดที่เปิดวาสนาก็ได้ ครับผม สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาเกกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตาริเกวิมาเนน เอเประเทจาคาเมตรุวนาคาหเนเกหาวันตุมิเขเตนโอมาชยันตุเทวาวริสเมยกะคันธปนาคารเอสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาตโวเมสุนันโต พุทธสาวนาการโรอายัมมาทันตานธัมมสวนาการโรอายัมมาทันตานสังฆสวนาการโรอายัมมาทันตาน เอโส สัพพะโล กัง สัพพัญญา เต โส โส พันนาเย สังสุโม ปัจจโย กัง ปุญญาภาโล ปัสสะยังเอกังสัมมายัง เอสุ พัน สัจจเทวดา ตัง อุกามังสุจิตัง เอกาโส มิ สังหวัง สุขีตา โห ตุ สัพพารันเจ เทวดา ตัง คุริมาตาสโย สุโธ ตัง สัจจสังฆังอุปาทายัง เส โท สุเมนเสวนาตัง ภูมิภายาโก เอตาโส สุรัน โจ เอสา ยัง ภูมานิวายัน อันตาริเคน สัทเทวตังสัพพังมากังสุสาว เมทุ สุยัง ปัจจทารังเอตมังคารันตัง เก ตุกัง อุภารันโต สาภาโม โส มิ สัน ตุง ปัจจยังเกสังสุโน ปัจจโยเตพิญญาโย สุโม สังโว สุภารันโจ เทวดา โต สาภาโร มี ครับเอาตัวผมไป นามาพัทธะ ยาภาตสะ
ยาพระจัสสะ
อุอังอาอา ยาภาเจสุ
ยาพระจัสสุ
อุพละนาอัง
พระอัง
พระอรหันตุติ
พระอรหังสุติ
เกสานิมนต์มา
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 ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์ พระพรหม
พระยายมราชเจ้าทั้งหลาย
พระยายมราชเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิก็ดี
ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิก็ดี
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ผู้คุณทอง
ปู่ขุนทอง
ปู่ขุนทึ่ง
ปู่ขุนทึ่ง
ปู่ขุนดาบ
ปู่ขุนดาบ
หลวงปู่วิโรจน์
หลวงปู่วิโรจน์
หลวงปู่พ่านขาว
หลวงปู่พานขาว
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระฤาษีนาลอด
คือนาพระฤาษีนารอด
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีคัดสมร
พระฤาษีคัสมร
พระฤาษีชมฤดี
พระฤาษีสมฤดี
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาทัว
พระฤาษีตาทั่ว
พระฤาษีตามั่ว
พระฤาษีตามั่ว
พระฤาษีนาไล่
พระฤาษีนาไร่
พระฤาษีนางัว
พระฤาษีนาง่ว
พระฤาษีมรกต
พระฤาษีมรกต
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
นาคทั้งสีเหลา
นาคทั้งสี่เรา
หรือทั้งสีสี
ทั้งสี่สี
บ่ว่าสิเป็นสีดำก็ดี
บ่ว่าจะเป็นสีดำก็ดี
สีทองก็ดี
สีทองก็ดี
สีลุงก็ดี
สีรุ้งก็ดี
สีเขียวก็ดี
สีเขียวก็ดี
หรือขออัญเชิญ
หรือขออัญเชิญ
ทั้งสิบสามวัง
ทั้งสิบสามวัง
ให้มาซอยลูกซอยหลาน
ให้มาซอยลูกซอยหลาน
หรือมาเป็นสักขีพยาน
หรือมาเป็นสักขีพยาน
ในการเบิกทรัพย์
ในการเบิกทรัพย์
จากพระภูมิธรณี
จากพระภูมิธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
จากเล่านาคก็ดี
จากเรานาก็ดี
จากผู้กู้ก็ดี
จากพ่อปู่ก็ดี
แต่นี่ไปนะ
แต่นี่ไปนา
บ่ว่าลูกหลาน
บ่ว่าลูกหลาน
เสียสิ่งใด
สิเฮ็ดสิ่งใด
เฮ็ดบ่เป็นตาได้
เฮ็ดบ่เป็นตาได้
กะขอให้ได้
ก็ขอให้ได้
เฮ็ดบ่เป็นตามี
เฮ็ดบ่เป็นตามี
กะขอให้มี
ก็ขอให้มี
เฮ็ดบ่เป็นตาเกิด
เฮ็ดบ่เป็นตาเกิด
กะขอให้เกิด
ก็ขอให้เกิด
ลูกหลาน
ลูกหลาน
อยากนำของเก่า
อยากนำของเก่า
หรือทรัพย์สินสลิงคาน
หรือทรัพย์สินสมิงคาร
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ลูกหลาน
ลูกหลาน
อยากนำเอามาแลก
อยากนำเอามาแลก
เป็นเงินปัจจุบันณท่านด่วน
เป็นเงินปัจจุบันณทันด่วน
โดยการแลกทั้งผ่านทั้งเบอร์
โดยการแลกทั้งผ่านทั้งเบอร์
ก็ขอให้สมมุ่งมา
ก็ขอให้สมความมุ่งมา่
ทุกประการด้วยเถิน
ประการด้วยเถิด
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ณท่านด่วน
ณท่านด่วน
ด้วยเถิน
ด้วยเถิดสา
ผมมากกว่าผมอีกเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
สิขอใส่พระคาถา
ขอใส่พระคาถา
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
บทนี้
บทนี้
เพื่อที่เสกสร้าง
เพื่อจะเสกสร้าง
ในสิ่งที่ลูกหลาน
ในสิ่งที่ลูกหลาน
ได้ตั้งจิตได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ลูกหลาน
ลูกหลาน
สิขอใส่พระคาถาบทนี้
สิขอใส่พระคาถาบทนี้
เสกให้เกิดจริง
เสกให้เกิดจริง
ให้มีจริง
ให้มีจริง
ให้ได้จริง
ให้ได้จริง
ให้สมมุ่งมา่
ให้สมมุ่งมา
ปรารถนา
ปรารถนา
ทุกๆประการด้วยเถิน
ทุกประการด้วยเถิด
นะโมเมพุทธเตสสาราตานาตายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาราชปรเมสุราเสติภมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกากาสามุทาภูตุงขังคาจะสัพพมาชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทาทิอุทาทินาทินาทิชยชย ข้าคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนราชีชยชย คัมภีละโสพีนาเคนธานาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงเกียสุธาทานาโมคาชาชยชย วารุณนโมคาสาตาชยชยจัมปาทินารกุราคันโทชยชยขชคนนตุรงสุการภูชงสีหาเพียกทาทีปาชยชยวารุณนโมคายาตาชิตตเสนารีปุระสุทินราดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตาเรนสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสัทธาชยชยมังการาดลัญญาภวะเกชยชยวารุณนายาเกชยชยรากาเสสุราภูชเตชาชยชยภมเมนนาคานาชยชยราชาทิราชาชัยชยชยปาทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสั
ของมาพร้อมเลยครับปู่
เตรียมมาพร้อม
ที่แรกสิออกบ้านแล้วครับ
อ่า
อืม
ออกบ้านแล้วนี่นี่ยังไงคือจังมีนวานี่แหละเอาไปน้ำแดงมาสันว่า
อืม
อืม
ของบอกครับเสียว่าสิมาเด็กต้องเสียที แม่นบ่พอกัน
<laughs>
ครับผม
ครับ คือจังคือจังเราไปบอกที่ไหน
เออ
ของในที่ของเบิกเจเบิกซันเราไปฮอดเฮียนก็จักคือกัน
บ่ได้ จังว่าอัน
เออ
อ่าผู้เที่ยวผมโบโหไปเสียมาเสียนั่นเด้
อันนี้ก็บ่ได้อันนี้ก็มาเอาหน้างานคือกันได้ว่ามาแล้วให้ปู่เปิดให้โลดว่าซั่น
เออ
ครับ
ได้แล้วคลิปหนึ่ง
แต่จังว่าปันปันปันนัดคือว่าทั้งที่บ่ได้บอกกันเลยเด้เนี่ย
ครับ
ครับเป็นจังซั่น
ว่าสิมาเล่นมายามกันซื่อๆติ
อืม
ครับว่าว่าจะไม่กินข้าวนำกันซื่อเด้ครับ
ค่ะปู่
กระดาษมาเขียน
แต่ก่อนกำลังสิออกบ้านน่ะคือจังได้ยินเสียงว่าเอาไปน้ำแดงไปน้ำแดงสิประมาณนั้นนะเด้อเอาถือมานำ
บาดนี้อันเลขปู่เด้ปู่บาดนี้ฝันบ่ตั้งแต่มื้อนั้น
ฝันแต่แต่มื้อนั้นหมดเลยครับ
ฝันจังใดกับปู่มื้อนั้น
ก็คือถามว่าเรื่องจริงมันมีบ่งานศพมันมีงานเทียนหยีอยู่ในบ้านครับความเป็นจริงมันก็ได้แ
อืม
ครับ
ต่ยังเมื่อคืนผมหมดฝันฝันว่าไปงานเทียนดีหลังนั้นละ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ไปเห็นวงไฮโลเขาเจ้าเหรียญอยู่
อ่า
แต่ความเป็นจริงก็เหรียญบ่เปลี่ยนบ่ค่อยมากปานใดว่าต่อไป
ครับ
อืม
แต่ได้ฝันละขึ้นจากโล่งไรตานั่น
อืม
อยากโล่งห้าสี่สองว่าต่อไป
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
แม่นครับ จากลงหาสี่สองลงแล้วลงขั้นละร้อยละ
อืม
สี่สองหาสองสี่หาแล้วก็โตดชีวิตให้โลกไปความบ่ได้เลยเนี่ยใบหนึ่งแล้วมีผู้อีกผู้หนึ่งเป็นผู้สร้างเปิดเป็นผู้เปิดฟ้าให้โลกมันก็จะเอาหน้าเขาจะเงียบแล้วบีบฟ้าของเขาที่ขาดเครื่องไม่ได้เนี่ย
อืม
บีบไปเลยเห็นบักหาเฮ้ยมันมีแล้วเว้ยจังว่าไอ้ที่เดินบีบไปเห็นบักซีอ่ะต่อไปเห็นบักที่สองโอ้ดีใจแล้วเต็มตีนอันเนี้ยก็ยังว่าห้าสี่สองเต็มตีนครับมาต่อไป
อืม
มาได้เงินตั้งพันกว่าบาทได้เงินสองพันสองพันสองบ่
สองพันสอง
ตบมือดีใจว่าสั่นดีใจแล้วว่าเจ้าของเงินถือเงิน
ค่ะ
ให้โลดีใจจนตื่นหาตื่นขึ้นมาผมยังดีใจว่าต่อไปว่าเจ้าของตัวให้โลถือ
อืม
เตียกหัวก็ยังเนี่ย
ก็เลยเป็นสองสองศูนย์
ครับถามว่าเคยเคยฝันสีเสียบ่หือเดียเทแรกได้เสีย
ครับ
ที่ฝันแบบเนี้ยแปลกดีเหมือนกัน
อืม
เปิดขึ้นห้อย